สวยจังเลย นี่พี่แคทเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนล่ะคะ
ขอโทษค่ะน้องไทม์พี่คิดว่าไม่มีคนอยู่อ่ะ พี่ก็เลยจะมากวาดห้องงั้นเดี๋ยวพี่ไปกวาดห้องอื่นก่อนนะ
โอเคค่ะ
น้องไทม์
อะไรอีกคะเนี่ยพี่แคท
เออ คุณเดือนกับน้องแก้มมาค่ะ
ฮะแม่มาอุ้ย นี่พี่แคทจะโมยืนทำอะไรอยู่ครับรีบๆมาช่วยถอดชุดสิเร็วๆ มาสิคะ
น้องไทม์ชุดขาด
ฮะ ชุดขาด ทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ซ่อมให้ถอดชุดก่อน
อ้าวแคท มาทำอะไรในห้องลูกชายฉันเนี่ย
มาเก็บขยะค่ะ
อ๋อ อุ้ย เอ้านี่มันชุดฉันนี่ มันอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงเนี่ย อุ้ยขาดด้วย ขาดได้ยังไงเนี่ย
เออ คือ พี่แคทเขาเอาชุดแม่มาลองในห้องผมอะครับ
ไม่ใช่นะคะ แคทมากวาดขยะจริงๆค่ะ
พูดแบบเนี้ย เธอจะว่าลูกชายฉันโกหกเหรอ
ไม่ใช่นะคะแคทพูดความจริงค่ะ น้องไทม์ บอกคุณเดือนไปสิ
หยุดพูดเลย เธอไม่ต้องมากล่าวหาลูกชายฉันเลยนะ คอยดูเถอะฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุด ไปแกบ เธอกล้าดียังไง ถึงได้มาหยิบชุดของฉันไปลองใส่เล่น รู้ไหมว่าชุดของฉันน่ะราคาเท่าไหร่
เออ แคทขอโทษนะคะ แคทไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะเธอยังทำชุดฉันขาดเลย เธอออกไปจากบ้านของฉันเลยฉันไล่เธอออก
คุณเดือนคะ ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ แล้วแคทจะไปอยู่ที่ไหนอะคะ
เรื่องของเธอ ฉันพูดคำไหนก็คำนั้นเธอก็รู้
ก็ได้ค่ะ งั้นขอเวลาเก็บของหน่อยนะคะ
เดี๋ยว จ่ายค่าเสียหายให้ฉันด้วย ห้าพันบาท
ค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ
แม่ครับ พี่แคทเขาได้บอกอะไรหรือเปล่าครับ ว่าทำไมชุดแม่ถึงได้ขาดอะครับ
พี่ทาม แล้วพี่รู้เหรอว่าพี่แคทเขาทำอะไรอะ
พี่พี่ก็ไม่รู้หรอก ก็เลยถามแม่ดีกว่าว่าพี่แคทเขาว่าไงบ้างอะ
แค่มันจะมาว่าอะไรล่ะหลักฐานมันก็คาตาอยู่เนี่ย แม่ไล่มันออกไปแล้ว ป่านนี้คงกำลังเก็บของอยู่แล้วมั้ง
แม่คะ แม่แน่ใจแล้วเหรอคะว่าจะไล่พี่แคทเขาออก แต่ว่าพี่แคทเขาทำงานกับเรามานานแล้วนะคะแม่
น่าสิครับ พี่แคทเขาก็ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรง ถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอครับแม่
ก็แคทมันจะได้จำไว้เป็นบทเรียนไง ว่าไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับชุดของคนอื่นเขา อีกอย่างรู้ไหม แม่ไม่ได้ไล่มันออกอย่างเดียวนะ แม่ยังให้มันจ่ายค่าเสียหายให้แม่ด้วย มันจะได้หลาบจำไง เวลาไปทำงานที่อื่น
อ่ะคือพี่แคทโอ้ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่เนี้ยพี่ไม่โกรธจ้ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ไม่โกรธหนูแล้วก็ไม่บอกความจริงกับแม่ด้วยอะค่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะ พี่ไม่โกรธจริงๆจ้ะ
ถ้างั้นพี่รับเงินนี้ไว้นะคะถือว่าหนูช่วยก็ได้ค่ะ
พี่รับไว้ไม่ได้หรอกไทม์มันเป็นเงินเก็บของน้องไทม์นะ
แต่ พี่มารับไว้เถอะ นะถือว่าเป็นค่าชุดที่ ที่ทำพังก็ได้ คือหนูรู้สึกผิดจริงๆอะนะคะพี่แคทนะ
พี่รับไว้ก็ได้ นี่ไทม์พี่มีอะไรจะให้ด้วยนะ รับแป๊บ นี่ อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณนะคะพี่แคท
หวังว่าไทม์จะชอบนะ
ดูสิสีชมพูด้วยอ่ะ พี่นี่รู้ใจหนูที่สุดเลยอ่ะ
น้องไทม์ชอบพี่ก็ดีใจแล้วจ้ะ ถ้ามีโอกาสได้ใส่เนี่ยถ่ายรูปส่งมาให้พี่ดูด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่ เฮ้ย แล้ว ถ้าพี่ออกไปอ่ะ พี่ไปอยู่ที่ไหนหรอ
พี่ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ พี่น่าจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนมั้ง แต่ว่าไทม์ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เลยนะไทม์ดูแลตัวเองให้ดีก็พอแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ นี่ค่ะ ตังห้าพันบาท ค่าเสียหายค่ะ
อืมครบ
คุณเดือนคะ แคทขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่ให้โอกาสแคทมาทำงานที่นี่อะค่ะ แคทจะ เก็บทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ แคทลานะคะ แก้ม พี่ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
พี่แคท โชคดีนะคะพี่
พี่แคทอย่าเพิ่งไปครับ คือ แม่ คือผมมีอะไรอยากจะบอกอะครับ จริงๆ ผมเป็นคนทำชุดแม่ขาดเองอะครับ
ไทม์ พูดอะไรเนี่ยลูก ไม่ต้องไปปกป้องแคทมันขนาดนี้หรอก
จริงๆนะแม่ คือ ทำเอาชุดแม่ไปลอง แล้วก็ เป็นคนทำชุดแม่ขาดเองอะครับ
นี่แคท แกบังคับให้ลูกฉันพูดแบบนี้ใช่ไหม
พอเถอะแม่ แม่ไม่ต้องไปว่าพี่แคทเขาหรอก คือ พี่แคทเขาดีกับทามทุกอย่างเลยอะ มีอะไรเขาก็ช่วยทามตลอด คือ คือทามอึดอัดอะแม่ ทำกลัวว่า ถ้าบอกแม่ไป แม่จะรับไม่ได้อะครับ
ใช่แม่รับไม่ได้ แก้ม ลูกดูพี่ชายลูกพูดกับแม่สิ
แม่คือหนูไม่อยากเป็นผู้ชายแล้วอะค่ะ หนู หนูแอบแม่มาตลอดจนทำให้พี่แคทเขาต้องเดือดร้อน คือ หนูโคตรไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะค่ะแม่ ที่ต้องมานั่งแอปแมนเหมือนที่ผ่านมาเนี้ย คือ หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้แม่ต้องผิดหวังอะ หนูแค่ อยากจะบอกแม่ก่อนที่ แม่จะส่งหนูไปเรียนทหารนะคะ
ไทม์ อะไรกันเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ นี่ แม่บังคับลูกมากเกินไปหรอลูกถึงได้เป็นแบบนี้ แม่รับไม่ได้
แต่หนูรับได้ค่ะแม่ พี่ไทม์ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือว่าพี่ชายเขาก็เป็นพี่ของหนูนะคะ แล้วอีกอย่างพี่ไทม์ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย แล้วก็ดีซะอีกนะคะแม่ที่พี่ไทม์เนี่ยแมนพอจะมาบอกความจริงกับแม่ ก่อนที่พี่แคทเนี่ยจะออกไปจากบ้านเราค่ะ แม่คะสมัยนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างแล้วนะคะแม่อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปได้ทั้งนั้น หนูอะอยากให้แม่ยอมรับความจริงให้ได้นะคะ พี่ไทม์คะ หนูดีใจมากเลยนะคะที่พี่รู้สึกผิดกับพี่แคท แล้วก็กล้ายอมรับความจริงกับแม่ แล้วไม่ว่าพี่จะเป็นพี่สาวหรือว่าพี่ชายพี่ก็เป็นพี่ของหนูนะ แล้วพี่ของหนูเนี่ยก็จิตใจดีมากเลยนะคะ ที่ ไม่ปล่อยให้พี่แคทออกจากบ้านของเราไปอ่ะ
เออ แม่คะ คือ แม่รู้ความจริงแล้วว่า แม่ยังรักหนูเหมือนเดิมไหมอะคะ
รักสิลูก แต่ของแบบเนี้ย แม่ก็ต้องขอเวลาทำใจหน่อยนะ แต่อย่างน้อย ลูกเองก็จะได้ไม่ต้องอึดอัดอีกต่อไป แม่ขอโทษนะ ที่ตอนแรกไม่เข้าใจลูก แต่จากนี้ไป แม่จะพยายามเข้าใจลูกทุกอย่างนะ
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะ ฉันคืนให้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่ได้ทำผิดอะไร ฉันขอโทษนะ ที่เข้าใจเธอผิด แล้วก็ต่อว่าเธอเสียเสียให้หายน่ะ เธออยู่กับเราที่นี่ต่อไปนะ ไม่ต้องไปไหนหรอก
ค่ะ
หนูดีใจมากเลยนะคะที่พี่แคทไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะหนูอ่ะชอบกินกับข้าวฝีมือพี่ที่สุดเลยค่ะ
อุ้ย ไหนๆพี่แคทก็อยู่แล้วเนี่ยช่วยแต่งหน้าให้ทาแบบว่าสวยๆเลิศๆเดี๋ยวจะไม่ขับพี่ขา
ได้เลยจ้ะ
อยากที่สุดเลย